สวัสดีค่ะ ไม่ได้ออนไลน์หลายวันนะคะ วันนี้ขอใช้เวลาประมาณ 20 นาทีในการทำคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยมีแต่คนเจอสแกมเมอร์แบบที่อ้างว่าจะส่งพัสดุมาให้นะคะ แล้วหลายๆคนเนี่ยพอแอดมินบอกคุณไปว่าให้คุณบล็อกเนี่ย ประมาณ 80% น่ะไม่มีใครยอมบล็อกนะคะ แล้วก็ยังคุยกับสแกมเมอร์อยู่นะ โดยสแกมเมอร์เนี่ยเขาก็จะบอก คือสแกมเมอร์เนี่ยเขาก็จะอ้าง ไม่ใช่อ้างหรอก คือ ก่อนจีบคุณมาก่อน แล้วเขาก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะคะ แล้วบอกว่าคุณเนี่ยเป็นภรรยาของเขานะคะ เหยื่อของเราหลายๆคนนะคะ ขนาดบอกว่าคุยกับสแกมเมอร์แล้วนะคะ ก็ยังเป็นห่วงมันอยู่ค่ะ แล้วมาบอกแอดมินว่าแอดมิน เนี่ยหนูถามเขาแล้วนะคะ ว่าเขาเป็นสแกม มันไม่มีมิจฉาชีพคนไหนที่บอกคุณไปว่าฉันเป็นนักต้มตุ๋น ฉันกำลังจะหลอกเงินคุณ ยอมจ่ายเงินมาซะดีๆ ไม่มีใครเขาพูดอย่างนี้นะคะ แล้วคุณก็อย่าซื่อเกินไปที่ไปถามเขาว่าคุณเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่านะ คุณแค่ดูวิธีการของเขาก็พอค่ะ อย่างเช่น บอกคุณว่าจะส่งของมาให้คุณ แล้วก็ใส่เงินเข้าไปเนี่ย ไอ้ซองเงินที่คุณส่งมาให้แอดมินเนี่ย แอดมินเคยลงไว้ในคลิปแล้วนะคะ ที่ส่งคำถามมาเดี๋ยวแอดมินตอบให้นะคะ เดี๋ยวแอดมินขอพูดเรื่องนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ คุณโดนเขาข่มขู่นะคะ หรือบังคับให้จ่ายเงินนะอย่างเคสของน้องคนนี้นะคะ สแกมเมอร์ก็บอกเขาว่า ส่งของมาแล้วล่ะนะคะ แล้ว พอน้องเขาไม่มีเงินจ่ายเนี่ย สแกมเมอร์บอกว่าคุณทำให้ฉันเสียหาย คุณจะต้องจ่ายคืนนะ คุณต้องจ่ายเงินนะคะ แล้ว น้องคนนี้เขาก็แบบเริ่มเป็นห่วงสแกมเมอร์ เพราะเขาเข้าใจตลอดว่าคนนี้เนี่ยเป็น ถ้าคุณเจอแบบนี้นะคะ ต่อไปเนี่ยให้คุณตอบอย่างนี้นะคะ ว่าขอเลขที่พัสดุนะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไปเช็คกับสายด่วนของศุลกากร บอกเขาไปเลยว่า เมืองไทยเราเนี่ยสามารถเช็คกับศุลกากรได้นะคะ เนี่ยค่ะ เบอร์นี้ค่ะ 1164 นะคะ แอดมินเคยลงไว้หลายรอบแล้วนะคะ ถ้าสแกมเมอร์มันยังอ้างว่ามันส่งมาให้คุณเนี่ย คุณบอกเขาว่าขอเลขที่พัสดุหน่อย คุณจะต้องโทรเช็คกับ สายด่วนศุลกากร นะคะ มันไม่มีอยู่แล้วล่ะนะคะ แล้วถ้าเกิดมันบอกว่าของโดนยึดนะคะเหมือนกันคุณก็บอกเขาว่า โทรเช็คกับสายด่วนศุลกากรก่อนค่อยว่ากันนะคะ แล้วถ้าเกิดมันข่มขู่คุณล่ะเพราะว่า step ที่มันจะเอาเงินกับคุณเนี่ยก็คือมันก็จะหนึ่งก็คือพยายามเกลี้ยกล่อมให้คุณเนี่ยยอมก่อนถ้าคุณไม่ยอมเนี่ยมันก็จะถึงขั้นที่ว่าข่มขู่นะคะ ถ้ามันข่มขู่คุณเนี่ยคุณก็บอกเขาไปเลยว่าคุณมีญาติพี่น้องหรือมีคุณพ่อเป็นตำรวจนะคะเดี๋ยวให้ เขาเนี่ยช่วยดูแลเรื่องนี้นะ แอดมินเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ไปเองนะคะ เลิกคุยนะคะ วันนี้ก็จะสอนคุณเทคนิคนะคะหนึ่งก็คือถ้ามันยืนยันว่า จะให้คุณจ่ายเงินเนี่ย คุณแค่ขอเลขที่พัสดุเขาไปตรวจเช็คกับสายด่วนศุลกากรนะคะ1164นะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะ แล้วถ้าเกิดว่ามันข่มขู่คุณน่ะคุณก็บอกมันว่าคุณมีญาติพี่น้องมีคุณพ่อเป็น ตำรวจก่อนนะเดี๋ยวมันก็ไปเองนะคะโอเคสำหรับคำถามนะคะ พอดีคุยกับต่างชาติเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการรถยนต์ แล้วเขาจะส่งรถยนต์มาให้ค่ะ แบบนี้มันส่ง กันได้หรือเปล่าคะ เขาเอาแค่ชื่อและที่อยู่ไปค่ะ เขาไม่ได้เอาเบอร์โทรไป แบบนี้มันส่งกันจริง หรือเปล่า โอ้โหอันนี้เล่นอะไรกันเนี่ย จะส่งรถยนต์ให้เลยเหรอคะ จริงๆมันเอาเข้ามาได้นะคือต้องนำเข้าค่ะคุณต้องผ่านบริษัทชิปปิ้งทำเรื่องนะคะ แล้วก็จ่ายภาษี นะคะถ้าอยากจะรู้ว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงนะคุณโทรหาบริษัทชิปปิ้งเจ้าใดเจ้าหนึ่งก็ได้ค่ะบอกเขาว่าคุณจะนำเข้ารถยนต์นะคะ แล้วให้เขาเอารายละเอียดทั้งหมดนะคะให้คุณแล้วคุณก็ส่งให้ชิปปิ้งไปทำเรื่องนำเข้านะคะมันทำได้นะไม่ใช่ทำไม่ได้เพียงแต่ว่าเราต้องมั่นใจก่อนว่าเราเจอสแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ แต่ ดูจากที่ถามมาเนี่ย เขาขอชื่อที่อยู่ไปอย่างอื่นไม่ขอเลยมันก็แปลก เนาะ คือมันต้องมีรายละเอียดของตัวรถอะค่ะ แล้วคุณต้องเอารายละเอียดพวกนี้ให้กับบริษัทชิปปิ้งเขานำเข้านะคะ นะก็บอกเขาตามนี้นะคะว่าต้องมีรายละเอียดมานะคะเราจะได้ส่งให้บริษัทชิปปิ้งเขาทำเรื่องให้นะคะ แล้วก็ลองสอบถามดูว่าค่าภาษีนำเข้ารถยนต์เนี่ยเท่าไหร่นะคะ พอดีแอดมินก็ออนไลน์ ก่อนที่จะประชุมนะคะเดี๋ยวจะมีประชุมกับเมืองไทยด้วยนะคะ อันนี้ฟังดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะเล่นใหญ่เลยนะฮะ จะส่งรถยนต์มาให้เพิ่งจะเคยได้ยินครั้งแรกนะ <laughs> โอเค เนาะก็อย่างที่ว่านะคะ แล้ว ก็ บอกไปแล้วนะคะว่าเวลาเจอสแกมเมอร์ข่มขู่เนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะมันไม่มีวันมาหาคุณที่เมืองไทยนะคะคือพวกนักต้มตุ๋นเนี่ย เขาไม่มีวันเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาให้ใครรู้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะวันนี้ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ ฝากข้อความไว้นะคะเดี๋ยวแอดมินตอบให้นะคะ โอเคจ้าขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ